สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วครับกับในช่วง ของแรงศรัทธาของทางช่อง เฮงเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของ หลวงพ่อรวย มาให้ชมมาให้เบิ่งกันครับ ของทางวัดตะโกอยุธยาปี 60 รุ่น อายุวัฒนมงคล ว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามมาก ที่ผมมีไว้ มันสวยงามเหรียญเต็มพิมพ์เต็มดีครับ บอกสวย อายุวัฒนมงคล8รอบ ของ หลวงพ่อท่านที่ท่านได้สร้างไว้ ก็ดี เป็นรูปไก่ เพราะว่าหลวง พ่อรวยก็สัญลักษณ์ของท่านก็ได้เป็น รูปไก่ล่ะครับ ผมก็เกิดปี ไก่พอดี ปีละกา ถือว่าเหมาะสำหรับ คนเกิดปีนี้แหละครับ นี่ก็เป็น เบิ่งแล้วก็สวยงาม ในอีกเหรียญหนึ่งที่ ขอบสวย สวยงามอีก เหรียญหนึ่งที่ผมยังมีอีกผมก็พอมีอีกอยู่ครับ แต่ก็บ่หลายของหลวงพ่อท่าน วันนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับก็ขอฝากขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ ทำคลิปปานใดเพราะว่าผมก็คางานทำงาน มาหลาย จังไปหลายจังหวัด อยู่บ่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงมาเฮ็ดงานแต่ก่อน หาเงินหาต้นทุนไว้ เพื่อมีโอกาสได้กลับไปอยู่บ้าน ขอขอบคุณหลายๆ ที่ยังติดตามช่องนี้น้อย ให้มีกำลังใจได้ เฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับผม